แล้วดูว่าเรามาเจออะไร พูนแล้วข้างทางอีหลีเด้อพี่น้องพูนพูนพูนโอ้ยพูนน่ะปาดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเก็บให้ดู แล้วก็สองนะคะ
อุ้ยนางขามันยังดีเลย
สามค่ะ อุ้ยขาแหน่นปึกๆเลย อุ้ย
เอามาใส่เห็ดเอามาใส่หน่อย้
เฮ ยเดี๋ยวเด้อสามแล้วอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่สี่ดอกกำลังงามเลยปาดสี่สี่สี่เบิ่งเด้อพี่น้องพี่น้องบ่ทันเบิดบ่ทันเบิดจ้าบ่ทันเบิดจ้าอ่า หาจ้าหาปุ่นน่ะ ดอกที่หกจ้าดอกที่หกปาดแล้วก็ดอกที่ เจ็ดจ้าดอกที่เจ็ดเบิ่งเด้อสิเคาะ ปาดแน่นปึกแน่นปึกแน่นปึก ดอกที่แปดพี่น้องอุ้ย พี่ดอกที่แปดกำลังงามปาดอยู่ข้างทางอีหลีเด้อจ้านี่นี่ข้างทางของแท้ ตอนเช้าไปงานวันเกิดเย็นมาเข้าป่าหาอยู่หากินหาเห็ดจ้า เห็นบ่อีหยังดอกน้อยๆเห็ดเผิ่งเก่าลาดเด้อจ้า พอแล้วพอแล้วดอกหนึ่งเบิ่งเด้อสิได้เต็มตะกร้าบ่เป็นกำลังใจให้หนูบึงเด้อจ้า มาเด้อขวัญเอ้ยพี่น้องค่อยพอแล้วดอกหนึ่งดอกแรกแหกหมานเห็ดผึ่งหวานเดนมาร์กค่อยพอแล้วเห็ดผึ่งหวานปีสองพันยี่สิบห้าดอกแรกแหกหมานจ้างามบอกงามบอกอุ้ยสิได้เอาเอิ่นขวัญกันอย่างใหญ่เลยได้เนี่ย <laughs> อันนี้คือเห็ดหยังเอ่ยเห็ดหยังคะ
อันนี้คือเห็ดห้าดาวค่ะ
เห็ดห้าดาวนะคะ มันจะเป็นสีดำๆเบิ่งอุ้ยงามงามงามคือผู้เก็บนี่พี่น้องนะเอ้ยเอ้ยข่อยเอ้ยเดี๋ยวพ่อแกงคักๆมีจักดอกมีจักดอกใส่บอกผู้ส้มเบิง
ค่ะ <laughs> หนึ่งดอกนะคะ
เออ
แล้วก็โอ้โหนะคะนี่ก็คือแฝดค่ะ
อุ้ย มาเป็นคู่ บาดพุ่นน่ะแฝดงามๆเลยพี่น้องบาดแบบนี้
ดังปอกเลยพี่น้องเอ้ย
กึบกับกึบกับเพิ่นว่า
แม่นแซ่บ
กินแซ่บขนาดค่ะเฮ็ดหาดาวพุ่นน่ะอุ้ยดอกงามๆพุ่นดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่ง
มีอีกค่ะมีอีกดอกหนึ่งน้อยๆค่ะ โอ้โห
เอ้ยดอกหนึ่งค่ะตุมุติมิตาหักขนาดตาหักคือผู้เก็บเห็นบ่เฮ้เบิ่งเอื่อยข่อย
อ่า
อ่านี่เด้อได้แล้วได้แล้วได้พ่อแกงแล้วได้พ่อแกงแล้วเออถ้วยหนึ่งสดน้ำมันนอน
เกิดว่า เกิดว่าสองดอกนั้นมันไปอยู่หม้องนี้
อือ
ที่ได้ว่าหันแต่เอ
ที่ที่เจ้าได้ดอกสองดอกง่ายๆว่างั้นนั่นบ่
แมนแมน
เออโอเคจ้าไปไปไปหาต่อหาต่ออ่า ตุมุติมิเฮ้ดีนะบ่พากันย่างกลับว่าสิพากันย่างกลับแล้วว่ามันบ่มี
ตุมุติมินะคะ โอ้ตุมุติมินะคะกินมันแห้งมากค่ะ
ดินมันแห้งแห้งเบิ่งว้าย ตาหักขนาดโอ้ยพุ่นน่ะ
โอ้ตาย
ตุมุตุมุอืมเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อดอกข้างๆกันนี่โอ้ย
เอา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  เออ ค่ะตมุติมิ
นี่ละ ประคบประหงมเด้อประคบประหงม
ประคบประหงม ประคบประหงมนะคะคุณ
เออประคบประหงมค่ะตอนนี้เป็นเวลาจักโมงสิหาโมงแลงแม่นบ่
อืม สี่หาโมงแรงแล้วค่ะ
สิหาโมงแลงได้นี่ค่ะมาหาเฮ็ดกันนี่บ่แม่นเวลายามเช้าเด้อค่ะสิหาโมงแลงคักๆล่ะค่ะเข้าป่าให้
ห้าโมงแรงนะคะ
พุ่นน่ะอ่างามอุ้ยดีใจล่ะ
งามค่ะงามโอ้ย
เอ้ยลุกขึ้นบ่น้อ นี่เบิ่งอุ้ยทานางเก็บเฮ็ดเรียบร้อยขนาดเบิ่งเด้ออุ้ยประคบประหงมอุ้ย เบิ่งเด้อจ้า ดอกกำลังงาม
อันนี้คือเรียกเห็ดอะไรคะ
เห็ดผึ้งเกาลัดค่ะงามบ่พี่น้อง
ปาด
ดอกงามงามพุ่นน่ะ
ปาดคำเดียวโมมบุบโมมบุบโดนเนาะ
นี่แหละ แบบกึบกับกึบกับแซ่บค่ะพี่ดอกที่สองโอ้ยขึ้นเรียงรายตะมุตะมิตะหักขนาด โอ้ยผู้เก็บกับตะหัก
ว้ายอวบเนาะนางเนาะ
อวบคือผู้เก็บ
อืม
<laughs> ขออภัยนะคะ
บอกคือผู้เก็บ
พี่ดอกนึงเกือบเหยียบค่ะ
เหยียบเหยียบค่ะเพราะว่ามันดอกหอยโพด
มันดอกน้อยเออ
พาดอีหลีเนาะ
นี่อุ้ยเนาะนี่ล่ะแบบนี้ล่ะเพิ่นว่าแซ่บเห็ดผึ้งเกาลัดที่มันสินึบนับกึบกับ
อ่าใช่ใช่
เอ่อเหนียวเหนียวกรอบๆเด้อพี่น้อง
แม่ค่ะ
นี่ล่ะจ้าโอ้ยสีเดียวกับหญ้าแห้งมาตอนค่ำแห้งแหนมยังบ่เห็นเด้อพี่น้องว่าสิได้เห็นก็บ่ได้เห็นดอกแหนมยังก็บ่เห็น
เนี่ยอะไรก็ไม่
เออเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องมานับซอยกันเด้อว่าจุ่มนี้เท่าไหร่อ้าว
อืม หนึ่
หนึ่ง
ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าอู้ สิบ
ปาดสิบดอกพี่น้อง
ว่าสิบดอกเลยนะ สิบดอกนะคะ
เฮ้ยได้พ่อแกงแล้วได้พ่อแกงแล้ว
ได้แกงพอดี
เมื่อนี้สิได้กินแกงเห็ดแซ่บๆค่ะ ว้าวมาเด้อไผสิกินแกงเห็ดนำกันมาเด้อมาเด้อมาเด้อน้องมาพ่อมาพ่อแล้วเบิ่งแต่เฒ่าเบิดเสียดายขนาด
เข้าหมดแล้วค่ะ
เอื้อยเอื้อยเอาไปเฮ็ดเชื้อปลูกอยู่เฮือนแม่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดเชื้อปลูกอยู่เฮือนเบิ่งดอกนี้เด้อพี่น้องปาดติโทใหญ่อีหลีใหญ่โพดใหญ่โพดพุ่นน่ะ
เยอะเลย อือหือ
พุ่นน่ะปาดอีพ่ออีแม่ใหญ่อีหลีอยู่นี่เด้อแบบเป็นแถวเลยแม่พี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยเสียดายพี่พี่เบิ่งเด้อมันเน่าทิ่มเบิดเอื้อยมีคนเข้ามาอยู่เด้เนี่ย เนี่ยมีคนเข้ามาตัดอยู่เนี่ย
นั่นนะ
เออเบิ่งเด้อพุ่นน่ะโอ้ยเป็นตาเสียดาย
เดี๋ยวมาสามารถเลย
เน่าทิ่มเบิดพี่น้องพี่น่ะ พุ่นเด้อเบิ่ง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 พุ่นน่ะ พุ่นเบิ่งดอกพุ่นเด้อพี่น้อง โอ้ยข่อยเสียดายเด้คือบ่มาพ้อก่อนนี้พุ่น้
เสียดายเด
เบิ่งพุ่นน่ะ โอ้ยเสียดายพี่น้อง ดอกเห็ดจะมันใหญ่พี่น้องเบิ่งเฒ่าแล้วจ้า นึกว่าสิบ่ได้ก็ได้อยู่เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดตอนหาโมงแลง <laughs> ได้พอแกงจ้าเบิ่งเอื้อยข่อยอุ้ยหมานขนาดหาเห็ดเก่งขนาดสิเมื่อล่ะได้เนี่ยมาได้อยู่ข้างทางอุ้ยโพดโพด
เนี่ยแค่ข้างทางนะเนี่ยแค่
ข้างทางค่ะค่ะค่ะนี่เด้อข้างทางอีหลีค่ะข้างทางเนี่ยไผหูจักข้างทางนี่มาหาเห็ดเด้อจ้าบอกแล้ว
ทาง